ตาคำ แกมีนาอยู่ติดกับป่าช้า แกเป็นคน อยู่คนเดียวอยู่ตัวคนเดียวนั่นแหละ ลูกเมียแกก็ตายไปแล้ว ลูกแกก็มีหลายคนแต่ว่าเขาก็ไป มีครอบครัวกันหมดแล้วปล่อยให้แกอยู่คนเดียว แกก็อยู่คนเดียวนั่นแหละจำเป็นต้องทำนาคนเดียว ก็ ทำคนเดียวทำนาคนเดียว ก็หารับจ้างมีพอหมดหน้านาก็ หารับจ้างคนอื่นเขากินน่ะไปวันๆพูดง่ายๆเพราะว่าตัวเองก็อายุมากแล้วแถม ลูกเต้าก็ไม่มาดูแลไม่มาใส่ใจอะไร ปล่อยให้แกอยู่คนเดียว แกก็จำเป็นต้องทำนาคนเดียวแหละถึงถึงหน้านา ตอนเกี่ยวข้าวก็ ตอนเกี่ยวข้าวสมัยก่อน เขาจะไม่เอาเครื่องเกี่ยวเหมือนทุกวันนี้นะ เขาจะเอาคนนี้ละเกี่ยว กว่าจะเสร็จก็ ร่วมเดือนนะถ้าใครทำนามาก <coughs> เกี่ยวเสร็จก็ยังไม่เสร็จอยู่นะ ก็ต้องขนข้าวขึ้นมาตีมานวด มา เอามันนวดมา คือมันมันทำยากกว่าสมัยนี้นะ เกี่ยวเสร็จก็ต้องมัดต้องขนข้าวขึ้นมาตี แล้วก็ใส่ถุง แล้วก็ขนขึ้นขึ้นเรากว่าจะเสร็จ ใช้เวลาเป็นร่วมเดือนน่ะ ทำนาสมัยก่อน เวลาเกี่ยวข้าวตอนเกี่ยวข้าว ถึงตอนเกี่ยวข้าวแกก็ทำทำคนเดียวแกก็อยู่คนเดียวด้วย ก็ เกี่ยวคนเดียวนั่นแหละ แกเกี่ยวข้าว แกจะเกี่ยวจนจนค่ำจนมืดเลยนะ แต่ละวัน ทีนี้มีอยู่วันหนึ่ง แกก็เกี่ยวนั่นแหละเกี่ยวเหมือนเหมือนแกเกี่ยว เกี่ยวจนค่ำจนมืดน่ะ ทำคนเดียว จู่ๆก็มีผู้ชายเป็นเด็กหนุ่มเดินเข้ามาหาแก มาบอกมาถาม ว่าเนี่ยผมว่าจะมา ช่วยนี่แหละครับเนี่ยเห็นคุณตาเกี่ยวอยู่คนเดียวเนี่ย ก็เลยคุยกันถามไป <coughs> เขาก็มาเกี่ยวช่วยแหละหมอนั่นน่ะเป็น หน้าตาก็ยังนิสัยดีเป็นคนหน้าตาดีอยู่ก็ นิสัยก็ดีด้วยเป็นคน คงจะไม่เกเรอะไร เขาก็มาช่วย ตาคำเกี่ยวข้าว ก็คุยกันไปก็เกี่ยวไป ก็แกก็ ก็ดีเหมือนกันแหละมีคนมาช่วยเกี่ยวข้าวนะแต่ละวันหมอก็ จะมาช่วยลุงคำเกี่ยว ก็มาทุกวันครับมาทุกวันเลย เกี่ยวได้ก็มากพอสมควรละ พอได้สักพักนึงแกก็หมอก็ กลับ หายไป เข้าไปในป่าช้าแกก็บอกแกก็ถามอยู่บางคำว่า บ้านอยู่ไหนอ่ะ บ้านผมอยู่แถวนี้แหละ ผม ไม่ต้องมาคิดยากหรอกผมไม่เอาค่าแรงอะไรด้วยหรอกผมเห็น คุณตาเกี่ยวคนเดียวนะผมก็สงสารก็เลยว่าจะมาเกี่ยวช่วย คุณตาคำก็ก็ดี ก็ ก็บอกเขาอยู่ว่าไม่จะมาช่วยก็ดีเหมือนกันแหละมันไม่มีค่าแรงค่าอะไรให้นะ ก็ก็อาจจะมีเล็กๆน้อยๆอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ตามคนอื่นเขาให้นะแกก็บอก บอกหมอนั่นน่ะ หมอนั้นมันชิดในตั้ม ก็โอเคมันก็มาเกี่ยวเกี่ยวช่วยตาคำทุกวัน ก็เกี่ยวจนเสร็จ เกี่ยวเสร็จก็มันก็ขนข้าวขนอะไรไปตีช่วยอะไรเนี่ย จนเสร็จมันมันจะทำงานตอนคืนนะมันมาตอนคืน ก็ทำตอนกลางคืนก็ก็ทำช่วย ช่วยตาคำ เกี่ยวข้าวจนเสร็จ จนจนเอาข้าวขึ้นเราเนี่ย ตาคำก็บอกมันอย่างว่าถ้ามาช่วยคุณตาถ้ามาช่วยตาก็ คุณตาไม่มีอะไรจะตอบแทนให้นะเพราะว่าคุณตาเขาไม่มีเงินไม่มีค่าตอบแทนอะไรให้หรอก มันก็เข้าใจมันก็ มันก็มาช่วยเหมือนเดิมนั่นแหละ หลังจากนั้นก็ก็เสร็จทำนาจนเสร็จเกี่ยวข้าว เอาข้าวขึ้นเราเอา เกี่ยวเสร็จทั้งตีทั้งอะไรเนี่ยทำจนเสร็จมันก็มาช่วยทุกวัน พอเสร็จแล้ว ลุงคำตาคำก็ ต้องขนของขนอะไรขึ้นมาจากนา ขนมาที่บ้าน แกก็ไปสืบ หาว่าเนี่ยเข้าไปเข้าไปในหมู่บ้านนะ ว่าไอเนี่ยไอตาตั้มนายตั้มเนี่ยมันเป็นมันก็บอกกันอยู่ตอน คุยกันนะมันว่าพ่อแม่ของนั้นชื่อนั้นชื่อนี้แกก็ไปตามหาพ่อแม่ของมันตามที่มันบอก ตอนคุยกัน ก็ไปหาพ่อแม่ของมัน ว่าจะเอาค่าตอบแทนไปให้มันสักเล็กๆน้อยๆแหละ เป็นการรักษาน้ำใจมันในความมีน้ำใจของมัน มันเห็นแกเกี่ยวอยู่คนเดียวเกี่ยวข้าวคนเดียวทำนาคนเดียว มันก็ยังมีใจมาช่วยเหลือ แกก็ ว่าจะไปตอบแทนอะไรมันสักหน่อย พอไปถึง พ่อแม่มันเล่าให้ฟัง ว่าลูกชายเขาน่ะในตั้มเนี่ยเป็นคนนิสัยดีมันมันตายไปแล้ว มันถูกพวกเพื่อนคู่อริสมัยเป็นนักเรียนน่ะตอนเป็นนักเรียนน่ะ มันก็เป็นนักเรียนเรียนเก่งด้วยนะเป็นเด็กเรียน เป็นคนตั้งใจเรียนช่วยพ่อแม่ทำงาน แต่ต้องมาตาย เพราะว่าพวก นักเรียนคู่อริ ก็จะเป็นพวกอันธพาลอะไรประมาณนี้ ฆ่ามัน จนตาย ตายก่อนเกี่ยวข้าวไม่นานมานี้นี่แหละ ลุงคำก็ได้ยินแค่นั้นก็ก็ไม่รู้สึกอะไรนะเพราะว่าแกก็อายุมากแล้ว ไม่รู้สึกกลัวผีกลัวอะไรหรอก ถ้าเราไม่ไปทำอะไรเขาเขาก็ไม่มาทำอะไรเราแกก็คิดอย่างนั้น หลังจากนั้นทุกปี ในตั้มก็จะมาช่วยตาคำเกี่ยวข้าวทำข้าวทุกปีแกก็ ตอบแทนเขาไปตาม ตามที่แกมีนี่แหละก็ถามเขาอยู่ว่าเขาอยากได้อะไร เขาอยาก อยากได้อะไรก็บอกนะถ้า ตาคำถ้าแกมีปัญญาหาให้แกก็จะหาให้อยู่แกก็บอกบอกในตั้มอยู่บอกในความมีน้ำใจของเขา หลังจากนั้น ตาคำก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ในตั้มเนี่ย ทุกปีเหมือนกันเขาก็มาช่วยแกทุกปีนั่นแหละ แกก็แผ่เมตตาให้เขากับในตั้มเนี่ยก็ เป็นการรักษาน้ำใจกันถึงว่าเขาจะ ไม่ใช่คนเป็นผีมาก็ ถ้ามาดีเราก็ไม่ไปทำอะไรเขาเน่ะเขามาดีเราก็ไปดีแกก็คิดอย่างนั้น สุดท้ายก็ ก็ในตั้มก็มาช่วยตาคำทำนาทุกปีครับ